อ่ะเดี๋ยวขอแก้นิดนึงนะครับ พอดีเมื่อกี้เสียงมันหายนะครับอาจารย์ขอเขียนเขียนใหม่นะครับ แบบนี้ จากเมื่อกี้นะครับ dy by dx เท่ากับลบ y หาร x นะครับ นิสิตเห็น diff เมื่อไหร่นะครับ นิสิตก็ต้อง integrate มันนะครับ dy by dx นะครับ ไม่ได้ถูกไหมครับ ย้ายพวกเดียวกันมาอยู่ด้วยกันนะครับ นี่แบบนี้เท่ากับ dx หารอะไรครับ x ติดลบนะครับ ใส่เครื่องหมาย integral ให้เขานะครับ integrate หนึ่งส่วน u du นะครับ ได้อะไรครับ ได้ ln y ครับ เท่ากับลบ ln x นะครับ บวก constant c นะครับ เข้าไปด้วยนะครับ แต่ว่านิสิตนะครับ ติด ln เนี่ย มันจะแก้ไม่สะดวกนะครับ นิสิตต้อง anti ln นะครับ แก้ take ln นะครับ นิสิตไปดูใน math นะครับ ตัวนี้ exponential นะครับ คุณจะได้สุดท้ายมาเป็น xy นะครับ เท่ากับ c นะครับ ก็ตีกรอบไว้นะครับ ตัวนี้คือสิ่งที่เรียกว่าสมการนะครับ ของเส้น streamline นะครับ สมการของเส้น streamline นะครับอ่าหลังจากนั้นเราจะเอาตัวนี้แหละนะครับ ไปวาดเส้น streamline นะครับ มีหลักการอยู่ประมาณนี้นะครับ อาจารย์ขออนุญาตเขียน x y เท่ากับ c ครั้งหนึ่งนะครับ หลักการอันแรกนะครับ คือกำหนด constant c นะครับ เท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วแต่นิสิตจะกำหนดเลยนะครับ อันที่สองนะครับ นิสิตจะต้องกำหนดนะครับ coordinate x y นะครับ ตัวนี้เพื่อ plot จุดนะครับ โดยมี trick นะครับในการ fix ตัวแปรอยู่ หนึ่ง ตัวนะครับ ตรงนี้นะครับ มีมี trick นิดหนึ่งนะครับ จากนั้นก็ plot coordinate จุดที่นิสิตทำได้นะครับใส่เข้ามานะครับ ดูนะครับจาก x y เท่ากับ c นะครับ โทษที ตัวนี้ x y เท่ากับ c นะครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำนะครับ หา coordinate ให้ได้นะครับ ไม่ยากนะ เริ่มต้นนะครับ นิสิตตีตารางก่อน แบบนี้นะครับ แล้วนิสิตก็ใส่ค่าเข้าไป x นะครับ เท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ครับ fix มันเข้ามาก่อน หนึ่ง ตัวง่ายๆ ที่อาจารย์เขียนไว้เมื่อกี้นะครับ ให้ fix นะครับ แล้วก็เริ่มต้นนะครับ แทนค่าลงมานะ ถ้าฝั่งนี้นะครับ อาจารย์ให้เป็น c เท่ากับ หนึ่ง ฝั่งนี้จะเป็น c เท่ากับ สอง นะครับ นึกถึงครับ x y เท่ากับ c นะครับ c เท่ากับ หนึ่ง ครับ ย้าย x ลงไปครับ y เท่ากับ หนึ่ง ส่วน x นะครับ ตรงนี้ ฝั่งขวามือเหมือนกันครับ x y เท่ากับ c ครับ ย้ายย้าย x ไปนะครับ สอง ส่วน x ครับ วงกลมไว้ หนึ่ง ส่วน x เห็นอะไรไหมครับ เราจะแทนค่า x ลงไปครับ ตรงนี้ครับชึบเพื่อที่จะได้ค่า y ออกมาครับ แทนค่า x ไปเพื่อจะได้ค่า y นะครับหนึ่งส่วน x นะครับหนึ่งส่วนศูนย์ได้อะไรออกมาครับ ได้ศูนย์เปล่าคำตอบไม่ใช่นะครับ อย่าแทนศูนย์มานะ มันคือ infinity นะครับ หนึ่งส่วนหนึ่งได้หนึ่งครับ หนึ่งส่วนสองได้ ศูนย์จุดห้า หนึ่งส่วนสามได้ ศูนย์จุดสามสาม นะครับ หนึ่งส่วนสี่ได้ ศูนย์จุดสองห้า นะครับ แทนค่าลงมา เห็นไหมครับว่าเริ่มได้อะไร ได้พิกัดจุด x y พิกัดจุด x y พิกัดจุด x y แล้วก็พิกัดจุด x y ตามลำดับนะครับสำหรับ c เท่ากับหนึ่งนะ ถัดมานะครับ ในส่วนของ c เท่ากับสองนะครับทำคล้ายๆกัน สองส่วนศูนย์ครับ ตัวนี้สองส่วนศูนย์ได้อะไรครับ ได้ได้ได้ศูนย์หรือเปล่า ได้ infinity เหมือนเดิมนะครับสองส่วนหนึ่งได้สองนะครับสองส่วนสองได้หนึ่ง สองส่วนสามได้ ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ และสองส่วนสี่นะครับ ได้ ศูนย์จุดห้า นะครับ นี่คือ coordinate เหมือนกัน นี่คือ coordinate เหมือนกันสำหรับค่า c เท่ากับสองนะครับ ตามลำดับแบบนี้นะ เดี๋ยวจะไปสู่ขั้นตอนที่สามนะครับ การพลอตจุดนะครับ เดี๋ยวอาจารย์ขออนุญาตนะครับ ลบภาพตัวนี้นิดนึงนะครับ นิสิตจะได้เห็นภาพนะครับว่าอาจารย์พลอตจุดยังไง แต่ขอ copy data มานิดนึงนะครับ จากหน้าเมื่อกี้นะครับ อ่า เริ่มตัวนี้ก่อนนะนิสิต c เท่ากับหนึ่งก่อนนะครับ ตัวนี้นะครับ เฮ้ยอาจารย์ครับ เท่ากับศูนย์ infinity ผมจะพลอตจุด x ศูนย์ y infinity ได้ไงนะครับ คือพลอตไม่ได้ก็ยังไม่เป็นไรครับ นิสิตไปพลอตจุดอื่นก่อนนะครับ x หนึ่ง y หนึ่งครับ อาจารย์ใช้สีดำนะครับ พลอตนี้ลงมา mark จุดไปนะครับ x สอง y ศูนย์จุดห้า นะครับ x สาม ศูนย์จุดสามสาม นะครับ แล้วก็ x สี่ y ศูนย์จุดสองห้า นะครับ ลากเส้นเชื่อมต่อให้เรียบร้อยครับ อืม คราวนี้ครับ ถ้าเดาครับ ถ้า x เท่ากับห้าครับ หนึ่งส่วนห้าครับ ได้เท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง ใช่ไหม มันก็น่าจะทิศทางเป็นไงครับ แนวดิ่งๆลงไปแบบนี้เนาะ แบบนี้นะครับ ตัวนี้แหละนะครับ คือเส้นของลาย c เท่ากับหนึ่งนะครับ ตัวนี้จารย์ mark ไว้แล้วนะ c เท่ากับหนึ่งนะครับ แต่ปัญหาคือ เฮ้ยอาจารย์ครับ infinity ครับ มันจะเป็น infinity ได้ยังไงครับ มันจะเขียนยังไง ก็ประมาณนี้ครับ infinity ไม่ใช่ศูนย์นะครับ infinity ไปเรื่อยๆ ลากขึ้นไปสูงสุดเลยครับ infinity ได้เส้น c เท่ากับหนึ่งมานะครับ นี่คือ streamline หนึ่งเส้นแล้วนะครับ ถัดไปนะครับ เส้น c เท่ากับสองนะครับอาจารย์ใช้เส้นเป็นสีแดงนะ x เท่ากับหนึ่งนะครับ y เท่ากับสองนะครับ x หนึ่ง y สองครับ x สอง y หนึ่งนะครับ x สาม y ศูนย์จุดหกเจ็ด นะครับ แล้วก็ ศูนย์จุดห้า ไล่ลำดับมานะครับ คุณจะได้เส้น streamline หนึ่งอัน ดูแนวโน้มแล้วเป็นไงเหมือนกันครับ ดิ่งลงนะครับสำหรับ c เท่ากับสองนะครับ ดิ่งลงเช่นเดียวกัน ในส่วนของ infinity นะครับ ก็น่าจะดิ่งดิ่งขึ้นขึ้นอย่างนี้ เข้าหา infinity นะครับ นิสิตก็สามารถทำทำเส้น streamline ได้แล้วนะครับ นี่คือการหา streamline โดยการคำนวณมือนะครับ จาก velocity field นะครับ แล้วก็เวลาทำข้อสอบนะครับ ถ้าสมมุติเราสอบ onsite ได้นะครับ ค่า constant c เนี่ยนะครับ อาจารย์คงให้ไม่เกินต้องทำสองเส้น สาม เส้นหรอกนะครับ จะไม่ได้ต้องทำสี่ ห้า เส้นเต็มไปหมด แต่จริงๆเส้นมันอาจจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่แบบนี้ streamline นะครับ เต็มไปหมดเลยนะ ย้อนกลับมานิดหนึ่งนะครับ ย้อนกลับมานิดหนึ่ง จากสูตรนะครับ ที่นิสิตเห็นตรงนี้ สังเกตอะไรไหม streamline นะครับ นิสิตวาดได้การไหลต้องเป็น สอง มิติเท่านั้นนะครับ ตั้งแกน x y ให้เรียบร้อยนะครับ การไหล สาม มิติทำไม่ได้นะครับ เส้น streamline นะครับ ต้องเป็นการไหลเป็น สอง มิตินะครับ ตัวนี้นี่คือ trick ของเขานะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะได้เบรกเข้าสู่หัวข้อถัดไปนะครับ